ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จารุเจมส์นะครับ อยู่สวนนะครับ วันที่ 7 นะครับ กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เนาะ หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนชุ่มฉ่ำเนาะ 2-3 วันเนาะ ตกวันละหน่อยละหน่อย แต่เมื่อคืนนี้ตกเยอะหน่อย เอา ให้ดูบรรยากาศที่สวนนะครับ ก่อนที่จะกลับไปทำงานวันนี้ รู้สึกว่าหายห่วงละ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ อากาศวันนี้ก็ร้อนอยู่นะ แต่ว่าดินชุ่มฉ่ำชื้นเนาะ ดูใบไม้ เดี๋ยวให้ดูกับ เดี๋ยวก่อน ดูรอบๆครับ นี่ สภาพต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ที่แผ้วถางเสร็จก็ตอนนี้เริ่มโปลงใบใหม่ แต่ที่เป็นห่วงที่สุดคือไม้ลวกเนาะ ที่ปลูกไว้ หลังจากฝนไม่ตกมาเกือบ 2 เดือน หรือประมาณ 2 เดือนแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ สภาพกับกล้องนะครับ ขออนุญาต นี่ต้นอ่อนๆกำลังนี่นะ ปลูกมา 2 เดือน นี่ฝนไม่โดนเนาะ ไม่น่า ต้นนี้ไม่น่าจะรอดหรือยังไงไม่รู้นะ ในโคนมันอาจจะดีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องปล่อยมันไปตามสภาพเนาะ จะซ่อมก็ยังไม่กล้าซ่อม เพราะว่าไม่แน่ว่าในดินมันอาจจะอันนี้อยู่ อาจจะเขียวอยู่ หรืออาจจะยังไม่ตายนะ อาจจะยังมีชีวิตอยู่เนาะ ต้องปล่อยมันวัดผลกันโน่นแหละ ปีหน้ารอดไม่รอดก็รู้ละ วันนี้ก่อนจะกลับก็มาปลูกต้นใหม่เนาะ อันนี้คือต้นใหม่ที่เอามาปลูกนะ ให้ดูสภาพ เพราะว่าดินมันชื้นเนาะ วันนี้ดินชื้นฝนตก 2-3 วัน วันนี้ดินชื้นก็เลยเอาต้นใหม่มาปลูกประมาณสัก 100 ต้นนะวันนี้ อันนี้คือต้นที่เป็นหน่อเล็กๆเนาะ ที่มันเพิ่งจะจากเมล็ดมันแล้วก็ออกมาเป็นกล้า ต้นกล้า อันนี้เขาเรียกต้นกล้าเล็กๆนะ นี่ อันนี้มาปลูกใหม่นะ วันนี้ปลูกไปประมาณ 100 ต้นนะ อันนี้คือปลูกใหม่ นี่ตัดสดๆเมื่อเช้าเนาะ เมื่อวานด้วย แล้วก็ปลูกวันนี้ประมาณ 100 ต้น อันนี้คือใช้ลำเนาะ ลำต้นของปีที่แล้วนะ หมายถึงว่าไม้ลวกที่ออกหน่อปีที่แล้วเนาะ แล้วเราก็ไปตัดลำมันออกเนาะ ตัดไอ้ปลายมันออก เอาแต่โคนมันกับขูดรากให้ได้รากมาเนาะ อันนี้เป็นวิธีที่ ทดลองว่า วิธีไหนจะติดดีหรือว่าจะได้ผลดีกว่ากันเนาะอันนี้ใช้ลำต้น แต่ของผม เอาสะดวกนะเพราะว่า ตรงไหนที่มันหาเอาง่ายเนาะคือมันขูดง่ายก็เอาตรงนั้นบางที ถ้าไปขูดเป็นกออย่างเดียวมันก็ขูดยากเนาะ มันก็เป็นหินเป็นอะไรเพราะว่า บนเขาบนดอยมันก็ ก้อนหินมันเยอะเนาะ มันก็เลยเอาต้นที่มันออกอันนี้มาคือบางทีกอมันนานแล้วมันเก่าเหมือนกันแล้วก็ต้นมันก็แขวนอยู่ข้างบนเงี้ยรากมัน ไม่ได้ลงพื้นดินเนาะรากมันเขาเรียกรากมันลอยขึ้นก็เลยไปตัดแล้วก็งัดมันงัดง่ายเนาะ อันที่รากลึกๆเราก็เอาไม่ได้นะถ้าเป็นตอแบบนี้นะคือรากมันจะอยู่ บนดินหน่อยนึงหรือว่าฝังดินไปครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะ ก็ไปตัดแล้วก็งัดมาเนาะมันจะ เอาง่ายแต่ต้องเป็นไม้ไม่เกิน2 ปีนะถ้าให้ดีที่สุดคือเป็นไม้ที่ออกหน่อปีที่แล้วเนาะแล้วก็ ปีนี้เรามาตัดหรือว่าเป็นตอที่เขาหักหน่อไปแล้วมันจะเหลือตออันนี้คือร่องรอยของ ข้างบนจริงๆแล้วเขาหักหน่อไปแล้วนะปีที่แล้วนะ แล้วมันก็จะออกแขนง นี่อันนี้คือแขนงมัน เนาะนี่เป็นตอ แล้วก็ งัดมาแล้วก็มาตัดตรงปลายมันทิ้งอีกหน่อยหนึ่งเพราะมัน หลังจากเขาเด็ดหน่อแล้วมันก็จะยาวขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งประมาณ1 วาเนี่ยหน่อต้นนี้นะ แล้วก็อันนี้ตัดมาปลูก งัดง่ายเนาะเอาง่ายว่า อันนี้คือ ที่ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วต้นนี้มีโอกาสรอด สูงมากนะถ้าเป็นสภาพแบบนี้เห็นแล้วชื่นใจนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกต้นโอ้โห ปีหน้านี่ จะเริ่มสวยละสวนเนาะ นี่แต่เห็นต้นนี้สวยที่สุดนะเมื่อปลูกเมื่อตอนแล้งๆเนาะ เดือนกว่าๆไม่ได้ฝนเลย ได้ก็ได้แค่นิดหน่อยนะ อันนี้คือเป็นตอเหมือนกันเนาะตอของปีที่แล้ว นี่ตอไม่ใหญ่มากนะเราก็ไปงัดมาที่รากมันลอยๆปลูกต้นนี้ถือว่าอาจจะรากดีหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจตรงนี้อาจจะดินตรงนี้อาจจะมีความชื้นเนาะมันก็เลยแข็งแรงเลยมีผลิ ใบผลิอะไรออกมา ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกต้นนี่ ชื่นใจเนาะ แต่ให้มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ก็ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกันปลูกพร้อมกัน นี่ครับ ถ้าเห็นสภาพแบบนี้แล้ว อ่อนใจเนาะ อ้าวนี่ดู นี่ครับแต่ต้นลำต้นยังมีสีเขียวอยู่หน่อยๆนะนี่ แต่ตรงนี้แห้งนะ ตรงนี้ก็เป็น เอามาทั้งรากนะตรงนี้นะเป็นหน่อมันที่ จากเมล็ดแล้วก็ออกหน่อมาประมาณได้สักปีหรือ2 ปีอะไรเงี้ยเราไปขุดมาทั้งโคนนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงมาเหยียบย่ำด้วยตรงนี้นะวันนั้นนะ นี่สภาพ สีไม่แต่เห็นเริ่มมีนี่เล็กๆออกมาเลยอาจจะมีหวังอยู่เนาะอาจจะข้างในอาจจะรากมันอาจจะยังไม่ตายแต่ข้างบนนี้มันแห้งเพราะว่าแดด แรงเกินเมื่อช่วง เดือนที่ผ่านมา1 เดือนที่ผ่านมานี่โหร้อนมากนะฝนไม่ตกเลย ถ้าฝนตกให้สักหน่อยเนี่ยโอ้ น่าจะ ติดเยอะเนาะหมายถึงรอดตายเยอะ นี่เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะที่เห็นแล้วชื่นใจนี่ อันนี้ไว้ตอยาวเหมือนกันนะแต่ว่า นี่ดูอาจจะเป็นที่ดินชื้นหรือว่ารากเขาแข็งแรงดีหรือยังไงนี่อันนี้คือปลูกเมื่อเดือนที่แล้วเนาะได้เดือนกว่าๆเนี่ย นี่ถ้าเห็นสภาพแบบนี้แล้วชื่นใจเนาะคิดว่าน่ารอดปีนี้ยังไงก็มีโอกาสรอดถึง 80-90% นะถ้าสภาพแบบนี้ ถ้าฝนยังตก ประมาณนี้หรืออาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์2 ครั้งหรือว่าเว้นอาทิตย์ ก็มีความหวังเนาะ นี่ ความหวังของเกษตรกรเนาะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดรุนแรง ร้ายแรงเนาะ จะไปค้าไปขายที่ไหนก็ลำบากก็เลย ใช้โอกาสนี้มาทำสวนเนาะ ตอนนี้ก็ คิดว่าเมื่อทำอะไรเสร็จ ก็จะกลับไป หาช่องทางเนาะ ทำมาค้าขายสักหน่อยหนึ่งหาตังค์ใช้ก่อน อันนี้ก็คือ อีกหนึ่งกอนะครับที่ ขุดเหง้ามาเขาเรียกขุดเหง้าเนาะที่มันจากเมล็ดมันออกมาประมาณสักปีหรือ2 ปีแล้วก็ไปขุดเหง้ามันมาปลูกอันนี้ก็มีโอกาสน่าจะรอดอยู่นะดูมีใบเริ่มมีใบแตกใบ นะอันนี้คือปลูกเมื่อเดือนที่แล้ว นี่ ความหวัง ถ้าสถานการณ์ โควิดรุนแรงก็อาจจะกลับมาอยู่บ้านเนาะมาดูแลสวนมาดูแล พื้นที่มรดกเนาะ ปู่ย่าตายายสืบทอดมาเนาะ เราก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานเพราะว่าในเมืองตอนนี้ คนอพยพนะชาวบ้านที่ไป ทำมาหากินอยู่ในเมืองเนาะก็อพยพกันเนาะ แล้วก็ ยิ่งกรุงเทพเนาะโรงงานเม็ดพลาสติกนะ ระเบิดเนาะ มีสารโรงงานถังเก็บสารเคมีอะไรเนาะระเบิดก็เลย คนก็แตกตื่นหนีกลับบ้านบ้างอพยพไปอยู่ศูนย์บ้างโควิดก็รุนแรง นะใครมีโอกาสมีจังหวะดีๆหรือช่วงนี้ที่ งานน้อยหรืออะไรก็ถ้าได้กลับบ้านเนาะก็ลอง ใครมีพอมีพื้นที่ก็กลับมา ดูแลพื้นที่ลองมาพัฒนาหรือมา คิดจะ ปลูกหรือทำการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ความชอบเนาะความถนัดแล้วก็สภาพพื้นที่ เนาะสภาพปัญหาสภาพดินฟ้าอากาศสภาพน้ำเนาะ ใครอยากจะทดลองปลูกอะไรก็ลองดูผมว่า มาอยู่ นี่ 2-3 เดือนก็เริ่มติดสวนนะเริ่มมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามีรายได้จากตรงนี้บ้าง ก็ไม่อยากจะกลับไปอยู่ในเมืองหรือไปอยู่ที่มันแออัดเนาะ แต่ด้วยสภาวะที่จำยอมคือเราต้องไปหาตังค์จากในเมือง เพราะอยู่บ้านนอกเกษตรกร ทำอะไรก็มีแต่ขาดทุนขาดทุน ราคาข้าวปีนี้เนาะ ข้าวเปลือกกิโลละไม่ถึง10 บาท นะข้าวเปลือกนะ ทำข้าวทำนาก็ เหนื่อยเสียค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรสารพัดเนาะ แล้วมาเจอราคาข้าวกิโลละไม่ถึง10 บาทรู้สึกว่าจะ8 บาท9 บาทอะไรอย่างนี้นะข้าวเปลือกนะตอนนี้นะ ทำชาวบ้านเกษตรกรคนบ้านนอกคนรากหญ้าทั่วไปเดือดร้อน กันเนาะ อันนี้ไม่ใช่ว่าคน เกษตรกรอย่างเดียวนะเราที่ไปค้าขายเนาะเป็นคนบ้านนอกแหละแต่ไปค้าขายไปอาศัย ในเมืองเนาะในเมืองใหญ่บ้างเมืองเล็กบ้างเมืองรองบ้างก็ ไปทำมาค้าขายก็ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบทุกคนนะ ทุกคนทุกแห่ง ทุกหนทั่วโลกอะพูดง่ายไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะทั่วโลก ได้รับผลกระทบหมดเลย ก็เลยอยาก ฝากข้อคิดอยาก ได้คำแนะนำหรือใครมีความคิดอะไรก็มี ก็แลกเปลี่ยนกันนะครับทาง Facebook ทาง YouTube หรือทาง LINE นะครับ ใครอยากแอดเป็นเพื่อนก็แอดมาได้นะครับ จารุตเจมส์นะครับช่องจารุตเจมส์ตามหาอัญมณีวันนี้ก็คือ ก่อนจะกลับไป เนาะอาจจะไปค้าขายหรือไป อะไรสักอย่างคือตอนนี้สวนก็ ถ้าจะทำทั้งปีตอนนี้เราไม่มีรายได้จากตรงนี้เลยนะ มาอยู่3 เดือนนี่หมดเงินไปเยอะเหมือนกันเนาะเพราะเราต้องกินต้องใช้ต้องค่าใช้จ่ายที่ มีอยู่เราก็คงที่อยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็เลยมาสำรวจมาดูสวนดูสภาพว่า มันพอเป็นยังไงบ้างเอาสิ่งที่เราลงทุนลงแรงที่เรา ออก น้ำพักน้ำแรงไปที่เราทำ นะ เห็นบางต้นเห็นต้นไม้ถ้ามันเริ่มมี อันนี้เราก็พอชื่นใจได้เนาะถ้าเราเห็น สีเขียวของมันหรือมันเริ่มผลิใบหรือมัน เหมือนจะมีชีวิตใหม่เนาะที่เราพากมันจากกอจากแม่จาก อันนี้มันมาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพื่อขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็แยก จากกอเก่าเนาะ เพื่อจะมาสร้าง กอใหม่ให้มันเจริญเติบโตใหม่เนาะ ขยายเหมือนกับการขยายพันธุ์ถ้าให้มันขยายพันธุ์เองมันก็ อย่างว่านั่นแหละก็คือ เท่าที่มีความรู้นะไม้ลวกหรือไม้ไผ่เนาะ ถ้าจะให้มันขยายพันธุ์เองก็คือ มันต้องอายุ120ปีนะ แล้วมันก็จะมีเมล็ด แล้วมันก็จะลอยหรือปลิวไปจากเมล็ดนั้นมันก็จะไปเริ่ม อันนี้ใหม่คือเริ่ม นับหนึ่งของต้นกล้าใหม่ นะต้นไผ่ต้นลวกนี่ถ้าเริ่มจากเมล็ดเลย เท่าที่พอมีความรู้อายุ120ปีนะ มันถึงจะมีดอก เนาะใครเห็นดอกไผ่ดอกลวกหรือ คนเมืองเขาเรียกเป็นขีเนาะ นั่นแหละก็คือมันหมดอายุไขแล้วมันก็จะตาย หลังจากมันตายเนาะเมล็ดมันก็จะร่วงหล่น ลงพื้นดินเนาะแล้วก็กลาย เป็นแตก อันนี้ใหม่เนาะแตก หน่อมาใหม่แตกคือเป็นเมล็ดที่พร้อมจะขยายพันธุ์ใหม่ นะ120ปี แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าต้นพวกนี้อายุเท่าไหร่เนาะบางทีกอมันก็มีอายุเยอะเหมือนกันนะเท่าที่ดูแล้วบางทีก็น่าจะ20-30 ปี อาจจะถึง 40-50 ปี เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไปแบ่งไปแยกมันมาเราก็ไม่ได้เอาทั้งกอนะ กอหนึ่งก็เอามา 2-3 ลำ 3-4 ลำกอไหนที่มันเยอะก็เอามาเยอะหน่อยเอาที่มัน เอาง่ายเอาข้างนอกมา เอาวันนี้ก็ พาเดินวันนี้ อันนี้ปลูกเมื่อวานเนาะ นี่สภาพ เห็นไม้ลวกก็บางที ต้นไหนที่มันเริ่ม มีผลิใบมีหน่อมีแขนงออกมา ก็ชื่นใจ นะ เอาละวันนี้ก็ พอมีสาระบ้างไม่มีบ้างเนาะเท่าที่ พอมีความรู้ก็แนะนำหรือแชร์เล่าประสบการณ์สู่กันฟัง นะครับอันนี้ก็ อีกกอหนึ่งนะครับไม้ลวกนะที่ปลูกไว้ นะครับ สรุปก็คือปลูกทั้งหมดน่าจะประมาณ900ต้นเนาะ ในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ตรงนี้ อยู่ประมาณ5 ไร่นะที่ผมปลูกแต่ก็ยังไม่เต็มนะ ปลูก ระหว่างต้นสักที่มันตายบ้างที่ แล้วก็ ที่มันไม่ตาย ตรงไหนมันมีช่องว่างเราก็ปลูกเพราะว่ารอต้นสักนี่ ป่านนี้ก็ โอ้ จะ20 ปีแล้วมั้ง ยังไม่ได้ ตังจากต้นสักสักต้นเลยประโยชน์ก็ยังไม่ได้ใช้นะเต็มที่ก็คือ ได้แต่เอาต้นที่มันตายเนาะไปทำฟืนนะกิ่งที่มันตายไปทำฟืนทำรั้วทำอะไรบ้าง ใช้งานนิดหน่อย นะ ยังไม่เห็นผลประโยชน์ ทางด้าน คือยังไม่ได้ผลทาง ธุรกิจเนาะหมายถึงว่า ยังทำเงินไม่ได้ แต่คนเราต้องกินต้องใช้เนาะต้องประกอบ วิชาชีพต้องมีรายจ่ายทุกวันนะ เอาวันนี้ก็ให้ดู ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะ เพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนจะมีเมฆอยู่นะแต่อากาศร้อนอยู่นะแต่วันนี้เริ่มมีเมฆ ตั้งเขาเนาะอาจจะมีฝนตกซ้ำมาอีก เนาะวันนี้ ก็จะปลูกแค่นี้ก่อนสัก เนี่ยประมาณ 800-900 กอเนาะ เนื้อที่ประมาณ5 ไร่ที่ปลูกไปแล้วเนาะ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะยังไม่ได้ปลูกนะเดี๋ยวปีหน้าก่อนเพราะปีนี้เราต้อง ไป หาเงินหาทองเนาะ กลับไปดูแลครอบครัวเนาะเพราะว่า ครอบครัวอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะแล้วก็อันนี้เป็นบ้านเกิดเนาะเดี๋ยว กลับไปหาหมูน้อยก่อนเนาะหมูน้อยก็ โทรหาเนาะคิดถึงเราก็คิดถึงลูกเนาะคิดถึงภรรยาเนาะ ก็จะกลับไปดูแลไปหาลูก แล้วก็ ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องจารุตเจมส์นะครับตามหาอัญมณีเนาะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สถานการณ์โควิด เราไปไหนลำบากแล้วก็ เข้ามาสวนเนาะมาดูแลมาแผ้วถางมาพัฒนาพื้นที่ นะก็เลย แชร์ประสบการณ์เนาะใครอยาก ทำสวนก็ลองคิดพิจารณาดูนะใครมีพื้นที่มีที่ว่างเปล่า ก็ช่วงนี้ก็กลับไปดูแลบ้างเนาะ เอาละวันนี้ไม่มีอะไรละดูบรรยากาศก็โอเคแล้ววันนี้จะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องจารุตเจมส์ตามหาอัญมณีนะครับ คลิปนี้ก็หลังจากสวนนี้ก็น่าจะอีก หลายเดือนเนาะเดี๋ยวจะกลับมาดูเนาะ ประมาณเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วแต่โอกาสเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย มาดูว่าสภาพมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจารุเจมส์นะครับตามหาอัญมณีนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดเนาะมีเงินใช้เนาะร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขายให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะวันนี้เอามอเตอร์ไซค์ห้างมานะเพราะว่าฝนมันตกเนาะเพราะว่าทางมันลื่นนะมันเป็นทาง ดินเนาะดินเหนียว ดินแดง ดินลูกรังเนาะ นี่มอเตอร์ไซค์ห้างนะเมื่อคืนก็ไปหาอึ่งมา วันนี้ ขอกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับผมขอบคุณครับ ไปกลับบ้านเก็บของ เก็บของเก็บของเอาหน่อย เอามีแต่มีดนะ มีดมีดมีดกับจอบ แล้วก็กระสอบ ที่ใส่ อันนี้เนาะเอาแล้วมีด โอเค ขอจบคลิปเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณครับดูบรรยากาศสวน คือ